ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 20 20 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 81 81 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 981 981 รางวัลเลข 5 ตัวล่าง เลขที่ออก ได้แก่ 13720 13720 รางวัลเลข 5 ตัวบน เลขที่ออก ได้แก่ 62981 62981 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหน่วยฮานอยฮานอยพิเศษ งวดวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้นะครับ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากท่านชอบก็กดไลค์หากถูกใจก็กดแชร์ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจทั้งกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในครั้งต่อไป 18:30 น.นะครับฮานอยปกติ สวัสดีครับ